ສະໜັບສະໜູນໂດຍ ໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳປາແດກປາໂຕ້ ປາແດກດີ ປາແດກແຊບ ປາແດກປຸງສຸກ ແຊບສະອາດ ຖືກຫຼັກອະນາໄມ ການົວນົວ ໂຮງງານກັ່ນຕອງ ແລະ ປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ຍອດງື່ມພາວເວີ.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ສະບາຍດີເຊົ້າວັນທີ สอง ตุลา หรือว่าเดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นเช้าของมื้อวันจันทร์ ก็เห็นได้ว่าหลายคนแม่นว่ากำลังเดินทางเพื่อไปเวียกไปงาน แล้วแต่อาชีพของแต่ละคน จั่งใดก็อย่าการเดินทางก็ขอให้มีสติด้วยความระมัดระวังเด้อ เอ้อ ให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน รถใหญ่ให้เกียรติรถจักร รถจักรให้เกียรติรถใหญ่ ต่างฝ่ายต่างให้เกียรติมันจั่งบ่เกิดอุบัติเหตุ อย่าสิฟ้าวสิฟั่งหลาย คันฟ้าวก็ต้องไปเช้ากว่าเก่าแม่นบ่ <laughs> เอาแหละ เอ้า เฮ็ดจั่งใดก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานด้วย เอ้า เมื่อ เมื่อว่าเราได้มาเห็นเช้าของวันที่สอง อ่า ก็คือเป็นเช้าไปมื้อไปการ แล้วก็เราก็มาเบิ่งย้อนหลังคืน มื้อวันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันยี่สิบสาม ท่านผู้ชม เป็นมื้อพักผ่อนของไผหลายคนเช่นเดียวกัน แต่ว่าในมื้อที่พักผ่อนนี้ บางคนก็ถือเอาโอกาสนี้ไปท่องไปเที่ยว การไปท่องไปเที่ยวก็มีหลายจุดหลายหม้อง อ่า แต่ว่าการท่องเที่ยวอยู่ที่บ้านเรา โดยเฉพาะแม่นคนลาวในมื้อวันอาทิตย์นี่รู้สึกค่อนข้างว่าเงียบเหงาพอสมควร โดยเฉพาะแม่นนครหลวงเวียงจันทน์นี่ รถรางไปมาโล่งโจ่งโปร่ง จะแม่นสะดวกสบาย เออ คือว่าเป็นจั่งซี้ เออ หลายคนก็ไปเที่ยวอยู่ในตามธรรมชาติของประเทศลาวเอง แต่ว่ากลุ่มคนบ่น้อยท่านผู้ชมที่จะมาเว้านี่ อีกกลุ่มคนบ่น้อยเลย แม่นว่าได้ตัดสินใจเอาเงินตราต่างประเทศไปท่องเที่ยว โดยเฉพาะแม่นนี่แหละบ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่ก็คือข้ามขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคายนี่ท่านผู้ชม ป๊า ตอนไปนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อ ตามแหล่งข่าวเขาเจ้าก็ได้บอกมาว่าตอนไปนี่ก็บ่ธรรมดา รถออกก็บ่แม่นจำนวนน้อย โดยเฉพาะแม่นมื้อวันที่หนึ่ง มื้อวันอาทิตย์ก็คือมื้อวานนี้นี่ล่ะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่แม่นการไปนี่แม่นว่าไปท่องเที่ยวด้วยยวดยานพาหนะแบบส่วนตัวไป เอ้อ บ่ธรรมดาท่านผู้ชม มีทุกป้าย บ่ว่าจะเป็นป้ายเหลืองป้ายขาว ซ้ำบ่พอมีป้ายฟ้าซ้ำเดะนี่ แต่ว่าเราก็บ่ได้บอกเดะล่ะป้ายฟ้าเป็นป้ายทะเบียนใด เออ เนาะ อันนี้ก็รู้แต่ว่าตามแหล่งข่าวเขาเจ้าบอกมา มีครบป้าย เออ ในยามที่แบบว่า อ่า เงินกีบอ่อนค่าแบบนี้ มันก็บ่ได้เป็นหยังที่ส่งผลกระทบให้คนลาวเราบ่มีเงินเดะ โดยเฉพาะแม่นกลุ่มคนผู้ที่ว่า อ่า มีรายรับที่ดีแหน่นี่ ก็แน่นอนแหละเขาเจ้าก็มีเงินเก็บเมี้ยน โดยเฉพาะเงินบาทนี่เขาเจ้าก็บ่ขาดถุงดอก เออ เพราะว่าเคยไปมาทุกอย่างก็ต้องได้ใช้เงินบาทนี่ข้ามไปบ้านเพิ่นบ่แม่นสิมาใช้ชะชายคือบ้านเราเดะ ข้ามไปบ้านเพิ่นนี่ก็ต้องได้ไปเปลี่ยนเอาเงินบาทไป บ่แม่นว่าสิไปจ่ายนั่นจ่ายนี่ลอนลอกลอนลา ไปแม้ จ่ายแม้ ผิดกฎหมายบ้านเขาแท้ เขาเฮ็ดแท้ บ่แม่นสิแปะๆบางๆได๋ ฉะนั้นนี่แหละคือการที่เฮ็ดให้เงินบาทเขาเจ้าก็รู้สึกว่ามันแข็งค่า ญ้อนว่ามันมีความเสถียรภาพทางด้านการเงินแหน่แม่นบ่ แล้วก็ประชาชนเขาเจ้าปลูกจิตสำนึกได้ดี ผู้คนก็เอาใจใส่ ถือว่าการที่เจ้าไปใช้เงินตราต่างประเทศนั่นก็คือเจ้าต้องผิดกฎหมาย ฉะนั้นเมื่อเราเห็นภาพนี้แล้วท่านผู้ชม มันก็เป็นหยังที่แบบว่า เอ่อ สะท้อนกลับมาให้เราเห็นคืนนะว่าคนลาวบ่แม่นว่าบ่มีเงิน บ่แม่นว่าบ่มีกำลังแรงซื้อ มี ต่างแต่ว่ามันอาจจะบ่มซ่อนไว้แบบว่าการจะไปของไผแต่ละคนมันก็แล้วแต่เป้าหมายของไผของมัน เพราะว่าเงินมันก็เป็นเงินเขา เราสิไปเว้าให้เขาบ่ได้เดะ ฉะนั้นการที่ไปนี่ ข้ามไปฝั่งนั้นนี่นะ ก็มันก็มีหลายจุดประสงค์หลายเป้าหมายท่านผู้ชม บางคนนี่คือเห็นนี่ไปมื้อหนึ่งปึ๊บ ข้ามมื้อข้ามคืนมานี่ก็ ก็ถือว่าเป็นลักษณะแบบไปท่องเที่ยวเนาะ เอ่อ บางคนนี่ก็ไปປິ່นปัวอยู่โรงหมอก็หากมี บังเอิญก็ได้เดินทางมื้อเดียวกันก็หากมี และนอกจากนั้นก็มีหยังอีก ทั้งไปช็อปปิง เอ่อ ไปท่องเที่ยว บัดขากลับมาผัดได้ใส่น้ำมันเต็มถังกลับมาพร้อม อ่า อันนี้ก็มีหลายเหตุผลหลายเงื่อนไขในการไป มันก็ล้วนแล้วแต่เอาไปเอามานี่มันจะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นค่านิยมไปในตัวแหละท่านผู้ชม เอิ้นเต็มปากเต็มคำเลยว่ามันเป็นค่านิยมของคนลาวเราบางกลุ่มใหญ่ที่มัก เอ่อ อยากไปท่องเที่ยวอยู่พู้น บ่แม่นเว้าแต่เขา แอดมินเองก็ยังไปคือกันท่านผู้ชม การไปแต่ว่าบ่อีหลีอีหลอแอดมินก็บ่ได้ไปแถวนี้ดอก แอดมินก็มักจะเข้าไปทางเลิกๆ เข้าไปบ่อนที่บ่เคยไป เอาจั่งซี้ซะ อันบ่อนที่เคยไปมาแล้วนี่ก็โดนๆไปเทื่อหนึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศ อ่า ก็ประมาณนั้น ต่างแต่ว่าการไปใน ในช่วงที่วิกฤตเงินกีบอ่อนค่าแบบนี้นี่ มันบ่งบอกให้เราได้เข้าใจเบิ่งไปในหลายแง่มุม คันเราเบิ่งไปในติ ในทางที่มันแง่มุมที่มัน เอ่อ แบบว่าแบบหนึ่งบ่คักบ่แน่ก็มันก็บ่คักบ่แน่ คันเบิ่งในอีกเชิงแบบหนึ่งก็คือแบบว่าการไปบวก เราก็คิดเป็นบวก มันก็กลายเป็นบวกเนาะท่านผู้ชม มันก็ขึ้นแล้วแต่ล้านความหมายของรูปภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ แต่ว่าก่อนอื่นหมดนี่ อ่า แอดมินเองก็บ่เคยดอกที่สิมาเอาคอมมอกคอมเมนต์ของผู้อื่นสิมาเป็นสร้างประเด็นในการมาออกเฮ็ดข่าวจั่งซี้ มันบ่แม่นแบบนั้นเด้อท่านผู้ชม เพียงแต่อยากให้เข้าใจว่าความคิดความเห็นของแต่ละคนที่ว่าได้มาคอมเมนต์อยู่ในเพจเพจหนึ่ง เป็นเพจของทางรัฐบาลลาว แอดมินขออนุญาตเอ่ยชื่อนั่นก็คือเพจหนังสือพิมพ์
ลาวพัฒนา
เพิ่นเองก็ได้โพสต์ให้เราได้รับรู้ว่า ว้าวุ่น เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ เพิ่นใช้คำว่าว้าวุ่น ด่านขัวมิตรภาพฝั่งหนองคาย เหตุการณ์วันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาสองพันยี่สิบสาม คนลาวส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยฝั่งหนองคาย คึกคื้นหลายจนคับคั่งหนาแน่น ส่วนหลายใช้รถส่วนตัวข้าม เฮ็ดให้ขากลับรถติดอั่งอ๋อกันอยู่ลานฝั่งหนองคายจนค่ำมืด เจ้านี่ถือว่าเป็นการ อ่า โพสต์ข่าวของทางหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนา เรามาเบิ่งบัดนี้เนาะ หลังจากที่โพสต์ไปแล้วว่าความคิดความเห็นของ ผู้คนที่ได้เข้ามารับชม แล้วก็มาเบิ่งข่าวอิหยังต่างๆแล้ว แล้วเขาเจ้าสิมีความคิดเห็นแนวใด เรามาเบิ่งนำกันเพื่อว่าให้การ อ่า คอมเมนต์เขา ของเขาเจ้านี่เป็นสิ่งที่เป็นตัวบอกเลยเนาะท่านผู้ชมว่ามีความคิดความเห็นแนวใด บ่ บ่ขออนุญาตออกชื่อท่านผู้ชม ผู้ที่หนึ่งเลยก็มีความคิดความเห็นแบบว่า เครื่องใช้ในประจำวันบ้านเราแพง เจ้า ส่วนความคิดเห็นต่อไปว่า ทางบ้านเขาบ่เพเด้ ฮ่าๆๆ อ่า ต่อไปก็คือ ทางเขาดีของเขาถูกเนาะ ต่อไปก็สมพอเวียงจันทน์เงียบเหงา <laughs> ความคิดเห็นต่อไปก็คือ ดีแต่กลับไววานนี้ หมายความว่าผู้ที่เว้าคอม คอมเมนต์แบบนี้ก็ได้ไปคือกัน ต่างแต่ว่ากลับไวเลยบ่ได้ถืกรถติดขัด ส่วนต่อไป คอมเมนต์ต่อไปก็คือ ของเขาดีจริง ต่อไปก็คือ ม่วน และผู้ต่อไป เอาที่สบายใจ คอมเมนต์ต่อไป ขนาดเงินขึ้นได้นี่ เงินขึ้นบ่หรือเงินลงเนาะ อ่า หรือว่าจั่งใด เอ้า ความหมายเพิ่นคอมเมนต์อยู่นี่ขนาดเงินขึ้นได้นี่ อ่า น่าจะเปรียบเทียบใส่เงินบาทบ้านเขา ส่วนคอมเมนต์ผู้นี้ว่าเลือกทางที่ดีให้กับตัวเอง อ่า โอเค ส่วนคอมเมนต์ถัดไปว่าเรื่องของเขา ต่อไปแม่นน้ำมัน คอมเมนต์ต่อไป ชมเชย ถ้าคนลาวรู้และฮักในคำว่าชาตินิยมคงจะดีกว่านี้หลาย คอมเมนต์ต่อไป ไปซื้อเครื่องกับใส่น้ำมัน อ่า ไปซื้อเครื่อง บัดขากลับแม่นใส่น้ำมัน อ่า เราจะแปลมาให้อีก เพราะว่าคอมเมนต์มันสั้นและก็กะทัดรัด คอมเมนต์ต่อไป นิสัย แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปก็มีเพียงแต่ว่าเป็นสติกเกอร์มาบอกว่า Good time ก็คล้ายๆคือว่าช่วงเวลาที่ดี <laughs> เนาะท่านผู้ชม เอ้า อ่า เราเบิ่งคอมเมนต์ต่อไปอีก เมืองไทยเป็นเมืองสวรรค์แล้วสำหรับคนลาว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบันนี้ นี่บ่งบอกถึงการล้มเหลวของประเทศลาว นับมื้อนับถอยลงทุกมื้อ อ่า คอมเมนต์นี้เนาะ หลังจากนั้นก็ยังมี ก็จะมีผู้คนมาตอบปึ๊บแน่นอนแหละ คันคอมเมนต์แบบนี้ออกมาจะมีผู้คนมาตอบคอมเมนต์กลับคืนว่าแนวใด ว้าวุ่น ขนแต่เงินไปให้เขา ตอบอีก อ่า แอดมินอนุญาตต้องอ่าน เพราะว่าเราจะมาวิเคราะห์ในการ อ่า การคอมเมนต์ของเขาเจ้าว่าความคิดเป็นแนวใดเนาะ เราจะเอาหลายๆคนมา แล้วก็มา มาเปรียบเทียบ มาวิเคราะห์ใส่กันว่ามันเป็นแนวใดหั้นนะท่านผู้ชม คอมเมนต์ต่อไปตอบคืนว่า หลังจากผู้ที่ว่า อ่า เขียนคำว่าขนแต่เงินไปให้เขา แล้วจะมีคอมเมนต์ตอบกลับมาทันทีเลยว่า ก็ไปเบิ่งตลาดแหน่ เอาแต่แนวสิขาย เว้าง่ายๆ ผลิตภัณฑ์เบียร์ลาวเจ้าเคยลงไปสำรวจ บ่แม่น อ่า บ่แม่ค้า คือสิแม่นพ่อแม่ค้าแหละ แต่ละร้านขายแนวใด ติแต่ว่าหนทางปานดาวอังคาร เขาก็หนีไปดิ้นบ่อนอื่นแหละ เออ นะ อ่านคอมเมนต์ตอนนี้ต่อก็ตอบมาตื่มว่าบ่แม่นหน้าที่เราเด้อ เวียกนี่นะ เออ เอาต่อไปก็คือ อยากเว้า อยากเว้าแบบนี้ อ่ะ โอเค ต่อไปท่านผู้ชม พอเข้าใจความคิดเห็นของแต่ละคนแล้ว ต่อไปก็คือคอมเมนต์นี้อีก เป็นที่นิยมกันมาตั้งแต่โดนแล้ว เจ้าท่านผู้ชมมาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป ไฟแสงสีงามหลาย <laughs> คอมเมนต์ต่อไป ทางเขาดีเนาะ เป็นตาอยากไปก็ เออ และต่อไปก็คือว้าวุ่นเลย คอมเมนต์ต่อไป คือว่าล่ะเงินบาทบ่มี อะ คือว่าเงินบาทบ่มี อ่า ความหมายแบบว่าบ่มีเงินบาทอยู่บ้านเราแล้วเป็นหยังคนคือไปพู้นเนาะ เออ น่าจะแม่นความคิดเห็นแบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อไป คนเขามักรวย ส่วนคอมเมนต์ต่อไป ความสุขทางใจมันแบบใดก็สร้างเอาเองล่ะเนาะ คอมเมนต์ต่อไป คนลาวเงินหลาย ตอบกลับทันทีเลยว่า แม่นแล้วเจ้าเว้าถูก เงินเดือนบางคนก็ออกแหน่ บางคนก็เอาเงินเก่าไป บางคนก็เอาเงินเก่าไปเที่ยว ส่วนตัวข้อยบ่มีเงินเลยบ่ได้ไป <laughs> อันนี้คอมเมนต์เขาตอบกลับมา อ่า เอาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ อ่าน อ่านคอมเมนต์อีกเติมหน่อยหนึ่ง บ่ต้องโทษประชาชน คอมเมนต์ต่อไป อยากไปคือกัน อ่า คอน คอมเมนต์ต่อไป สะหวันนะเขตลัดมาออกหนองคายทางสะดวกสบาย โอเค คอมเมนต์ต่อไป ความสุขทางใจ คอมเมนต์ต่อไป ชมเชย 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 คอมเมนต์ต่อไป แนวมันคนโล อ่า แนวมันคนละโลกเด้ แนวไปทางใดก็เป็นตาเบิ่ง ข้ามขัวมาปุ๊บ ปานอยู่ป่าอเมซอนเอาซื่อๆ อ่า อีกหนึ่งคอมเมนต์เนาะท่านผู้ชม เป็นคอมเมนต์สุดท้ายซะที่จริงก็ยังมีคอมเมนต์หลายๆอยู่ มีผู้นี้ออกชื่อว่า เขาข้ามไปเที่ยวทางบ้านเพิ่น เครื่องก็บ่ได้ซื้อหลายดอก บางอย่างก็แพงกว่าบ้านเรา เดี๋ยวนี้ไผมีรถส่วนตัวสิไปท่าแขก สะหวัน ปากเซ ลัดใช้ทางอยู่ไทย แล้วลดระยะทาง ลดเวลา บ่เสียค่าน้ำมันหลาย เจ้า นี่คือว่าเป็นคอมเมนต์ อ่า ของผู้ที่ได้เข้ามาเบิ่งข่าวของทางหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนา ต่างฝ่าย เอ่อ ต่างคนต่างก็ได้ออกมาแสดงความคิดความเห็น แต่ตามที่แอดมินได้อ่านข่าวมานี่ แอดมินขอสรุปใจความของผู้ที่มาคอมเมนต์ได้ดังนี้ท่านผู้ชม โดยส่วนใหญ่เขาเจ้าก็บ่ได้ติคนที่ไป โดยส่วนใหญ่เขาเจ้าก็มีเพียงแต่ว่าเขาต้องการไปท่องเที่ยว หนึ่ง ไปท่องเที่ยว สอง เป็นการลักษณะแบบเว้าแบบ อ่า เป็นการลักษณะแบบว่า เว้าเยาะเย้ยหน่อยหนึ่งเกี่ยวกับถนนหนทางบ้านเขากับบ้านเรา เออ คันจะอันนี้เนาะ เราก็ต้องเห็นนำกันข้อมูลแบบนี้ และก็มีอีกที่ว่าผู้ที่เป็นห่วงเป็นใยเล็กๆน้อยๆคอมเมนต์ออกมาปึ๊บนี่ก็มีหลายคนมาโจมตีทันทีเลยว่ามันบ่แม่นว่าเป็นการที่ไป อ่า ไปเว้าให้ผู้ไป เออ มันเป็นลักษณะแบบว่ามันเป็นความพอใจของเขา มันสิทธิของแต่ละคน อ่า โดยรวมแล้วการไปนี่ของความคิดเห็นอยู่นี่ที่เราเห็นนำกันมาวิเคราะห์ก็ว่าเขาบ่ได้โทษคนไป ก็คือสิ่งที่เขาเจ้าสะท้อนกลับมาคืนให้เราเห็นนั่นก็คือบ้านเรานี่ยังบ่ทันตอบโจทย์ให้เขาเจ้าได้ เช่นว่า หนึ่ง ถนนหนทางบ้านเรามันก็ยังบ่ทันได้สะดวกสบาย คือกันกับคอมเมนต์ล่าสุดแม่นว่าบางคนนี่ข้ามไปทางสะหวันนะเขต ไปไสมุกดาหาร หรือว่าซั้นก็บางคนก็ข้ามหนองคายออก เอ่อ ข้ามเวียงจันทน์ เอ่อ ขัวมิตรภาพเวียงจันทน์หนองคาย เข้าหนองคาย แล้วก็เพื่อมุ่งหน้าออกลงไปทางภาคใต้ก็ใช้เส้นทางบ้านเขา มันง่ายเนาะ เขาเจ้าเว้ามันสะดวกสบาย อีกในหนึ่งมันก็ลดใน อ่า ระยะทางลง บวกกับ อ่า มีน้ำมันอยู่บ้านเขาก็บ่แพงเท่าบ้านเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของแต่ละคนแสดงออกมา แต่ว่าก็มีอีกบางคนมาแสดงความคิดเห็นว่า เอ่อ ในยามที่มันวิกฤตแบบนี้ ปานนั้นก็ยังว่าบ่มีเงิน แต่ก็ว่าก็ยังพากันไปเที่ยวได้สะดวกสบาย อ่า มันเป็นมุมมองของแต่ละคนมันหลายคนเนาะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นในนามที่แอดมินเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งข่าวคราว โดยเฉพาะแม่นการที่เดินทางไปของพี่น้องบ้านเรานี่ไปท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทย ก็บ่เห็นว่ามันจะหลุดพ้นลงใดนี่ อ่า บ่แม่นว่าเงินกีบอ่อนค่าแล้วคนลาวสิบ่ไปไส ฉะนั้นก็อยากฝากฝากไปถึงผู้ที่ อ่า เว้าให้ มักเว้าให้คนลาวเรานี่ว่าบ่มีกำลังแรงซื้ออิหยังต่างๆ ที่จริงแล้วกำลังแรงซื้อมีหลายเด้อท่านผู้ชม คือกันกับแอดมินได้พาท่านผู้ชมไปที่เซเว่นอีเลฟเว่น มีแต่คนไปจนว่าเรียงคิวกันเต็มอาญะเนาะท่านผู้ชม จนแบบว่าใช้เวลาดนนานต่อคิวเพื่อการชำระสะสางเงินให้กับการซื้อเครื่องซื้อของของเขาเจ้า มันบ่แม่นว่ามันบ่มีเด้อท่านผู้ชม มีหลาย และเดี๋ยวนี้นี่บ้านเรานี่ก็ถือว่ามีหลายบ่อนที่ว่าเกิดขึ้น บ่ว่าห้างสรรพสินค้า สถานที่ท่องเที่ยวก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันตอบโจทย์ได้ เว้าง่ายๆเว้าโดยรวมเลยแหละท่านผู้ชม ก็คือต่อให้บ้านเรานี่มีการแบบว่า เออ สร้างขึ้นมาหยังต่างๆ เครื่องของหลายก็แล้วแต่ แต่คนก็ยังคงจะข้ามไป อ่า เที่ยวอยู่ที่ประเทศไทย เพราะว่า หนึ่ง คนเราเที่ยวอยู่บ้านเราเองหลายก็รู้สึกแบบว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศประมาณนั้นน่ะ ก็เลยแบบว่ามันสะดวกสบายในการข้ามไปบึดเดียวก็ฮอดกันแล้ว ถ้าส่ำบ่พอมีรถส่วนตัวไปข้ามไปฝั่งนั้นก็สามารถไปหลิ้นไปเที่ยวประมาณนั้นน่ะท่านผู้ชม เขาก็ยังคงจะไป แต่ถ้าหากว่าถ้าหากว่าโครงการทุกโครงการที่ว่านอนอยู่ในแผนในการก่อสร้าง บ่ว่าจะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกห้างสรรพสินค้าที่มีการวางแผนกันใหญ่โตมโหฬารก็แล้วแต่ที่ว่าสร้างมันแล้วทุกอย่างมันมาลงตัวกันเบิดนี่นะ ก็แน่นอนอาจจะเฮ็ดให้หลายคนนี่เกิดมีความคิดที่เที่ยวภายใน ก็เป็นไปได้ ก็หลายขึ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ แล้วก็สินค้าราคาเรา แล้วก็การที่เงินเฟ้อจั่งซี้ ก็ให้กลับมาสู่สภาพปกติ ทุกอย่างมันปกติ มันก็จะมีออกไปคือเก่าหั้นน่ะ ต่างแต่ว่าอาจจะบ่หลายคือจั่งซี้ มันบ่แม่นเป็น หากว่าเป็นแต่ปีเดียวนี่เดะท่านผู้ชม เป็นมาเกือบทุกๆปี อันนี้แหละคือว่าเป็นการ อ่า ท่องเที่ยวมันใกล้กันเนาะ ระหว่างลาวไทย ไทยลาว ฉะนั้นก็ถือว่าให้เบิ่งในแง่มุมของไผของแต่ละคน แต่ละคนที่จะมาแสดงความคิดความเห็นในคลิปของแอดมินนี้ ก็ขอให้เป็นการแสดงความคิดความเห็นแบบสร้างสรรค์เนาะ ให้คิดซะว่าคนไทยที่เขามาเที่ยวประเทศลาวก็เป็นอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศลาว ฉะนั้นก็อยากให้คอมเมนต์ด้วยความสร้างสรรค์ เออ ได้เอาบทเรียนมาหมุนใช้ อันการไปนี่มันบ่แม่นว่าสิไปโทษแต่ประชาชน มันบ่แม่นว่าแต่ประชาชนไปเนาะท่านผู้ชม มี มี มันมีทุกกลุ่มคนไป ฉะนั้นเราก็มาเข้าใจนำกัน ก็คือเพิ่นเว้ารายงานมานี่แหละว่า มันบ่แม่นว่าสิมีแต่ป้ายเหลือง ป้ายเหลืองท่านผู้ชมรู้ว่าป้ายหยัง ก็คือป้ายรถเอกชนแม่นบ่ อ่า ป้ายขาวนี่ ขาวพื้นดำนี่ ป้ายขาวฟ้า เออ ป้าย อ่า ป้ายฟ้านี่จั่งซี้ มันมีแต่ละความหมายของป้าย ฉะนั้นมันบ่แม่นแต่ประชาชนไป มันก็หลายๆกลุ่มคนไป ก็ฝากๆไว้นำกัน อ่า หวังว่าการมาอธิบายตอนนี้ มาลงข่าวแบบนี้ คงจะบ่ผิดพลาดเนาะท่านผู้ชม ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແອດມິນດ້ວຍການກົດ Subscribe.